ใส่บาตรร่วมกันนะครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 กับอากาศสดชื่นหลังฝนตกกรุงเทพอย่างสมบูรณ์ทีเดียวครับ วันนี้คุณนวรัตน์เตรียมขนมจีนน้ำยาปูครับ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
สาธุ สาธุ สาธุครับ สำเร็จประโยชน์ครับ เช้าวันนี้ก็ถึงเวลาของเด็กๆ แล้วครับ
มา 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 รับบุญไปด้วยนะ เชื้อหายหน่อย หายหน่อย โอ้ ครับ ครับ ครับ